Hello สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ วันนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนมาทำชิ้นงานกัน หนึ่ง ชิ้นงาน ซึ่งชิ้นงานนี้นะเชื่อว่าทุกคนจะต้องได้เอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคตแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการยื่นสมัครงาน หรือว่ายื่นเรียนต่อก็ตาม นั่นก็คือการทำ Resume นั่นเองค่ะ วันนี้มาแปลกแหวกแนวมากนะคะ แล้วก็โปรแกรมที่เราจะใช้ทำ Resume วันนี้ก็คือ Pages นั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราจะทำบน macBook นั่นเอง วันนี้มีอะไรหลายอย่างแปลกใหม่มากนะคะ ถือซะว่าได้เป็นการทำอะไรใหม่ๆแล้วกันเตรียมตัวไว้สำหรับสถานการณ์ต่างๆ คลี่คลาย ทุกคนจะได้นำไปยื่นงานได้อย่างทันท่วงทีเลย ซึ่งจริงๆ เจ้าตัว Pages เนี่ยค่ะก็จะเป็นตระกูลแอปแบบ iWork เนาะแบบเดียวกับ Keynote กับ Number เลยที่เราเคยแนะนำกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัว Pages เนี่ยจะเป็นแอปที่ทุกคนมีติดเครื่องอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นมีติดอยู่ใน iPhone iPad หรือว่า macBook นะคะ มีหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มี iPad วันนี้ก็สามารถทำพร้อมกันไปได้นะคะอันนั้นก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับองค์ประกอบของ Resume นะคะว่าเออเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วก็มันมีเทคนิคอะไรง่ายๆไหมสำหรับมือใหม่ที่จะทำ Resume ให้มันออกมาดูดีแล้วก็สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนะคะเรามาพูดถึงองค์ประกอบของ Resume กันดีกว่าว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งนัทเนี่ยได้รวบรวมมาให้ทุกคนแล้ว อย่างแรกเลยคือ name แล้วก็ photo นั่นเองค่ะ ก็คือรูปภาพแล้วก็ชื่อของเราที่ควรจะมีอยู่อย่างชัดเจนด้านบนสุดของ Resume ของเรานะคะ อย่างต่อมาเลยคือ personal information ก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นวันเกิดน้ำหนักส่วนสูง สถานะหรือว่าสัญชาติต่างๆ รวมถึงสามารถเขียนเป็นข้อความสั้นๆ อธิบายถึงตัวคุณได้ด้วย ว่ามีทักษะความสามารถพิเศษอย่างไร แล้วก็ความตั้งใจในการทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่จะสมัครอย่างไรบ้างนะคะ ต่อมาคือ contact information ค่ะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์อีเมลหรือว่าที่อยู่ก็ตามก็ควรที่จะแนบไว้ใน Resume ด้วยเนาะต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างนึงนะคะ ก็คือ education นั่นเอง ประวัติการศึกษาของเราว่าเราเรียนจบจากที่ไหนมา ซึ่งสามารถเรียงได้จากล่าสุดไปถึงในอดีตเลยนะคะ และต่อมาก็คือ work experience นั่นเอง หรือว่าประวัติการทำงาน หรือจะเป็นกิจกรรมที่ได้ทำในโรงเรียนก็ได้นะคะ หรือว่าได้รับรางวัลประกาศนียบัตรต่างๆ ก็สามารถใส่ในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาอีกอันนึงก็คือ skill นั่นเอง skill เนี่ยจะเป็นความสามารถต่างๆ ที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเสริมก็คือ interest นั่นเองว่าเราเนี่ยมีความสนใจในเรื่องอะไรบ้าง จะทำให้เห็นถึงว่าเราเนี่ยมีความสนใจอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราต้องการจะสมัครบ้างนะคะ และในส่วนสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ reference นั่นเอง เป็นส่วนของการอ้างอิงที่จะทำการใส่บุคคลที่อ้างอิงได้ว่าเคยทำงานหรือเคยทำกิจกรรมจริงในสถานที่ณนั้นๆไว้นะคะ ไปเปิดกันที่ Pages กัน นี่เห็นไหม Pages ของเราอยู่นี่นะ จริงๆตัวแอป Pages เนี่ยค่ะเขาเป็นแอปที่มีไว้สำหรับจัดการงานด้านเอกสารเนาะนี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำเรซูเม่กันในนี้ หน้าตาของตัวแอปเนี่ยจริงๆอ่ะทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมีหน้าตาคล้ายกับตัว Keynote เลย ที่ทุกคนทำ Presentation อ่ะเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันจะใช้ยากใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าทำใน Mac จะยากกว่าใน iPad เพราะว่าฟังก์ชันอะไรต่างๆ มันก็เหมือนกันสำหรับใครที่คิดไม่ออกว่าจะทำเรซูเม่แบบไหนนี้นัทแนะนำว่าเบื้องต้นนะคะ เหมือนเดิมเลย Pinterest คือจบครบในที่เดียวมากนะจ๊ะ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Resume ลงไปนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยค่ะ อย่างเงี้ยก็สวยนะคะ ต่างๆ ลองเลือกดูว่าเออเราอยากได้ Resume แบบไหน อยากจะทำออกมาเป็นสไตล์ไหน วิธีการทำ Resume ก็มีความแตกต่างกันด้วย แล้วแต่สถานที่ที่เราจะไปยื่น อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดเราไปยื่นเกี่ยวกับโรงเรียนศิลปะ หรือว่าเรียนต่อด้าน art อะไรเงี้ยค่ะ ตัว Resume ของเราก็ควรที่จะเป็นอะไร art art เนาะ มันควรจะสื่อถึงความเป็นเรา ก็คือมีการดีไซน์ตกแต่งอะไรต่างๆ ถ้าเกิดใครที่ไปสมัครเป็นองค์กรที่ทางการก็จะต้องทำเรซูเม่ให้เป็นทางการ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาทำแบบ safe safe ละกันเนาะ ก็คือทำแบบเป็นทางการ อย่างแรกเลยที่นัทจะทำก็คือนัทจะกำหนดสีของเรซูเม่ตัวเองก่อน เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเวลาที่เราทำสไลด์หรือว่าทำอะไรต่างๆนัทชอบกำหนดสีก่อน มันจะได้เป็นธีมเดียวกันทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะไปหาตัวรูปภาพอันนี้ที่เป็น color code นะคะ มาจาก Pinterest ทุกคนสามารถพิมพ์หาได้เลยก็คือคำว่า color code เนาะ แล้วก็เลือกสีที่ตัวเองชอบมานะคะ นี่แล้วก็เอาเขามาอยู่ด้านล่างเลย จริงๆอ่ะที่นัทชอบ Pages อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาค่อนข้างมีอิสระในการทำอะไรต่างๆเนาะ ข้างบนนะคะเนี่ยมันจะมีคำว่า shape chart table อยู่ คือทุกคนสามารถ add ได้ทุกอย่างเลย จะเป็นตารางก็ได้ เป็นกราฟก็ได้ เป็นเวกเตอร์ก็ได้นะจะ add ตัวนี่ก่อนค่ะ shape ข้างบนตรงนี้ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองไปก่อน อีกอันนึง แต่นัดอยากให้ตัวสีเหลืองขึ้นมาข้างบนนะคะ ทุกคนสามารถมาจัดลำดับได้จากตรงนี้นี่ arrange ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีเห็นไหมทุกคน back font ต่างๆ เราก็เอามาเป็นฟอนต์เลยนะคะ คือหน้าสุดตรงนี้เนาะที่เราใช้ในการจัดลำดับต่างๆ ไปที่ style ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคำว่า style จะเป็นการแบบเปลี่ยนสีทั้งหมดที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสีกรอบ สีข้างใน สีอะไรต่างๆ คือมาเปลี่ยนที่ style ได้เลย อันนี้นะก็จะเปลี่ยนตรงนี้ เอามาดูสีข้างล่างตรงนี้ปึ๊บอ่ะเห็นไหมคะ ข้างบนกลายเป็นสีอ่อนๆละ จะเอามาดูดสีเหมือนกัน นี่ ก็มากดดูดสีตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปุ๊บปึ๊บพอเราเลื่อนไปข้างบนตรงนี้เขาก็จะอ่อนลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเลื่อนลงมาหน่อย เรียบร้อยเนี่ยทุกคนเอาตัวสีเอามาไว้ข้างนอกตรงนี้ก็ได้เวลาเราปรับแต่งอะไรต่างๆ จะได้กดง่ายนะคะ การ add รูปภาพของนั้นก็คือเราจะเพิ่ม shape ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นัทจะมาเลือกอันที่เป็นวงกลมตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะนัทจะ add รูปของนัทเองเนี่ยเข้าไปในส่วนนี้เนาะที่การ add รูปง่ายๆนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกด insert บวกอะไรต่างๆ ข้างบนเลยเนาะคือมันสามารถ add ได้อัตโนมัตินะคะ รูปที่เราจะใช้ในการทำเรซูเม่นะแนะนำว่าควรจะเป็นรูปที่เป็นทางการนิดหนึ่งเนาะเรซูเม่ของเราจะเป็นด่านแรกที่คนที่จะเลือกเราไปทำงานเนี่ยเห็น เพราะฉะนั้นเลยแนะนำว่าควรที่จะเป็นรูปที่ค่อนข้างทางการน่าจะเอา add เข้าไปในวงกลมเมื่อกี้นะคะ รูปนี้โดยการทำการลากรูปนี้นะคะ แล้วก็ slide window ปุ๊บ แล้วเอามาทับอย่างนี้ได้เลย หน้านะก็จะไปอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ปรับแต่งตรงนี้นิดนึงให้เขาอยู่ในจุดที่พอดีง่ายมากๆเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเพิ่มข้อความก็คือชื่อของเรากันคำว่า style text แล้วก็ arrange ใช่ไหมให้มากดตรง text ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่มาเอาเท่าไหร่ดีสัก เจ็ดสิบ ถ้าสีเราเป็นประมาณนี้นะว่าตัวอักษรไม่ควรจะเป็นดำขนาดนี้นะคะ เอาสักสีเทาแก่ๆละกัน คือเทคนิคก็คือถ้าเกิดพื้นหลังเราเป็นสีเข้มแล้วตัวอักษรเราต้องเป็นสีอ่อนนะคะ สีขาวแบบนี้ไปเลย แล้วเราก็ลดขนาดเขาสักหน่อย ใครจะเพิ่มลูกเล่นโดยการเคาะให้ตัวเขาห่างกันแบบนี้ก็ได้นะ จะได้ดูกระจายกระจายมากขึ้นนะคะอ่าตอนนี้เราก็ได้ตัว personal ของเรามาแล้วทุกคนก็คือข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรานั่นเองว่าทำไมเราอยากถึงสมัครงานตำแหน่งนี้นะคะอ่าแล้วก็อันนี้นัทมีความรู้สึกว่าข้างหลังของเราค่อนข้างอ่อนเกินไปนิดนึงเดี๋ยวขอเพิ่มให้เขาเข้มกว่านี้หน่อย จริงๆอ่ะทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องทำเหมือนสีที่กำหนดมาเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถปรับแต่งให้มันดูสวยงามได้ เอาที่จำเป็นจำเป็นนะคะ ทุกคน อันนี้นัทพิมพ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีวันเกิดอายุน้ำหนักส่วนสูงสัญชาติ เพศแล้วก็สถานะว่าตัวเองโสดหรือแต่งงานแล้วต่างๆ นี่ก็จะเป็น personal data ของเรา เราก็สามารถใส่ข้อมูลตรงข้างหลังตรงนี้ได้เลย ใน contact information เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดเขาสนใจที่จะสัมภาษณ์เราหรือว่าอยากมาคุยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะสามารถติดต่อเราผ่านทางไหนได้บ้างนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เลยทำให้เราต้องใส่ทั้ง address ที่อยู่ของเรา แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์กับอีเมลที่ติดต่อได้ต่างๆ ไว้ตรงนี้ บางครั้งถ้าเกิดเราเขียนเป็น text หมดเลยมันอาจจะดูน่าเบื่อเกินไปนะคะ เราสามารถเพิ่มเป็นวงกลมแบบนี้ลงไปก็ได้ ทุกคนเห็นไหมเวลาเราวางมันจะมีเส้นเหลืองๆให้เราดูว่าเออเราวางตรงหรือยังต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเนาะเราจะใช้รูปเวกเตอร์แทน เพราะมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นอยู่ใน shape เนี่ยแหละแล้วก็อย่างเช่นนะจะ search หาคำว่า phone อย่างนี้ มันก็จะมี phone ขึ้นมานะคะ นี่ปุ๊บบาน เพิ่มอีกนิดนึง นี่ก็จะได้แบบนี้ นี่เลยจ้าเป็น interest นะคะ คือความสนใจของเรา ทุกคนจริงๆอ่ะจะทำเหมือนเป็นตัวอักษรเฉยๆ เหมือนข้างบนก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าจะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับเรซูเม่ของเราอ่ะ เราสามารถทำได้หลายอย่าง ให้เป็นสีเหมือนนี่ อันนี้เราก็ดูดไปปุ๊บ ก็เหมือนกันเอาไว้ด้านล่างนะคะ จะเป็นมากกว่า สาม อย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรจะเยอะจนเกินไปเนาะตรงนี้อ่ะเรียบร้อยทุกคนเห็นไหมคะว่ามันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นจากตอนแรกที่มันดูโล่งๆเนาะแล้วถ้าเกิดมันมีแค่ตัวอักษรอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่มีพวกวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรที่มันมาขัดตาบ้างมันอาจจะทำให้ดูรกจนเกินไป ต่อไปยังเหลืออีกก็คือในเรื่องของ education ค่ะ แต่คราวนี้เราจะย้ายมาทำในฝั่งขวาบ้าง พื้นหลังเป็นสีอ่อนเพราะฉะนั้นตัวอักษรต้องเป็นสีเข้ม education มันก็จะเขียนไปเลย สองศูนย์หนึ่งหก แล้วก็ไปไว้หลังสุด อันนี้เราต้องบอกด้วยนะคะว่าเราเรียนอะไร อย่างนัทเนี่ยนะซิ่วมาใช่ไหมนัทก็จะเพิ่มเข้าไปด้วยว่าเราเนี่ยมาจากเกษตรด้วยนะคะ ก็คือเกษตรศาสตร์ University นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ work experience นั่นเอง คือประสบการณ์การทำงานของเราก๊อปจากข้างบนมาก็ได้นะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้ iPad Workshop นี่นะไม่ได้ลงรายละเอียดให้นะคะ ทุกคนสามารถลงรายละเอียดของตัวเองได้เลยนะ ต่อไป skill แล้วก็เป็นเรื่องของการตัดต่อและการเป็น Final Cut Pro นะคะ มันแล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนอยากให้คะแนน skill ตัวเองตรงนี้ค่ะออกมาเป็นแบบไหน แล้วก็ถ้าเกิดเรามีทักษะถึงประมาณเลเวลไหนอะค่ะ ทุกคนก็ให้ใส่เป็นสีสีสีนั้นไป อย่างเช่นอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นัทเห็นเขาทำกันบ่อยๆนะคะ มันเป็นการให้คะแนนแบบเหมือนประหลอดนะคะ แล้วก็เอามาวางซ้อนกัน ก็นี่จะเป็นการให้คะแนนตัวเองว่าตัวเองมีประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอ่าอันนี้เราก็จะได้คะแนนในส่วนของ skill มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เรามาถึงในส่วนประกอบอันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ reference นั่นเอง สามารถระบุไปได้เลยว่าใครที่เราจะให้มารับรองนะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อต่างๆ หรืออีเมล นี่ทุกคนเป็นไงคะตอนนี้นะคะ หน้าเรซูเม่ของเราก็ดูเสร็จสมบูรณ์มากขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็ดูมีลูกเล่นมากขึ้นด้วยนะคะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวนะจะแนบตัวไฟล์อันนี้ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปด้วยนะคะเผื่อใครอยากไปใส่ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าจริงๆ องค์ประกอบในเรซูเม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยว่าตัวเองอยู่วัยอะไรวัยเรียนวัยทำงาน หรือว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรต่อทำให้เรซูเม่มีองค์ประกอบที่แตกต่างกันนะคะ สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์แล้วก็แล้วแต่งานที่ไปยื่นเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่วันนี้นะทำบน Mac นะคะทำให้การทำงานต่างๆ มันยิ่งเร็วเพราะว่าจอเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็พิมพ์อะไรต่างๆ บนแป้นได้เลยนัดย้ำกับทุกคนนะคะ เรื่องของ iCloud จำได้ไหม iCloud คือการที่เรานำไฟล์เนี่ยเหมือนเอาไปไว้บนก้อนเมฆแล้วเราก็สามารถเปิดงานหรือว่าทำงานอะไรต่างๆ ได้บนทุก device ของเรา ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่า macBook นะคะ ตัว Pages ใน iPad นะคะไฟล์งานที่เราเปิดมาเนี่ยก็คือเป็นแบบที่เราทำใน macBook เลยเนาะเพราะฉะนั้นสะดวกมากๆในการทำงานนะคะ แล้วก็ทำให้มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากแนะนำแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับช่วงนี้มากเลย ก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกัน หรือที่เขาเรียกว่า collaboration นั่นเอง คือมันเป็นการที่ทุกคนสามารถชวนเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะมาทำงานร่วมกันได้ในไฟล์ไฟล์เดียว โดยทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบส่งไฟล์งานไปมา ซึ่งวิธีการทำ collaboration เนี่ยก็ง่ายมากๆ สังเกตดูข้างบนเนี่ยมันจะมีคำว่า collaborate อยู่ กดเข้าไปนี่แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่าคุณอยากที่จะ add people หรือว่าชวนเพื่อนเนี่ยมาทำงานผ่านช่องทางไหน จะ AirDrop ไปชวนก็ได้ หรือว่าจะ copy link แล้วก็เอาไปแปะใน ไลน์ ก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะ copy link เอาไปแจกคนอื่น อีกอย่างนึงที่ต้องเซตนะคะ ก็คือมันจะมีตรงคำว่า share option ตรงนี้ลืมไปเปลี่ยนเขานะคะ ก็คือต้องเป็น everyone with the link ก็คือทุกคนที่มีลิงก์อันนี้สามารถเข้าถึงมาในไฟล์อันนี้ได้ แล้วก็สามารถมา make change หรือว่ามา edit อะไรต่างๆ ได้ไม่ใช่แค่ view only อย่างเดียวนะคะ ต้องเป็น can make change ด้วยแชร์ไปได้เลย อันนี้ก็จะกลายเป็นเพื่อนๆ สามารถมาทำงานร่วมกันในไฟล์เดียวของเราได้ มันจะทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้นด้วย ถ้าเกิดอยากให้นัดรีวิวแอปอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย